กลับไปในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่อำเภอประคำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์กลุ่มวัยรุ่นไปยืนรอเพื่อนหลังจบคอนเสิร์ตอยู่ๆมีตำรวจกว่าสิบนายเข้าไปรุมกระทืบเขาเอาคลิปออกมาแฉว่าตำรวจทำอย่างนี้กับประชาชนได้ยังไง
ครับ โอ้โฮ
กระทืบจนสลบอ่ะในขณะที่แฟนสาวของหนึ่งในคนที่เขานี่นี่นี่เขาไปช่วย
อ้าว แล้วเป็นตำรวจไปกระทืบเขาทำไมอะ
เสียงผู้หญิงได้ยินใช่ไหมคะ
เออ
หนึ่งในจำนวนของคนที่เป็นแฟนคนที่ถูกกระทืบรอบแรกเนี่ยเข้าไปขอร้องบอกพี่หยุดหนูขอร้องในขณะที่น้องเป็นเด็กผู้หญิงนะ
เออ อือฮึ
ตามคำให้การคือน้องถูกกระชากแขนจนกระทั่งนาฬิกาขาด
อืม ครับ
คลิปสองคลิปนี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์กลุ่มวัยรุ่นบอกว่าผมไม่ได้มีเรื่องกับใครเลยอยู่ดีๆตำรวจมาถามผมว่าทำไมมึงยังไม่กลับบ้านสักทีแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยถามว่าตำรวจพูดหยาบแบบนี้ได้ด้วยเหรอหลังจากนั้นเลยรุมกระทืบมันเกิดขึ้น
อ้อ
อันนี้คำให้การของฝั่งชาวบ้านนะปรากฏว่าคนเจ็บค่ะสลบเหมือดก็คือนายนัทกับนายอังกูลนัดเล่าให้ฟังว่าผมอังกูลและแฟนสาวไปงานคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นที่อำเภอประคำระหว่างนั้นคอนเสิร์ตมันจบไงพี่
อืม
ผมก็ไปยืนรอตรงซุ้มประตูระหว่างผมไปยืนรอที่ซุ้มประตูปุ๊บตำรวจมาจากไหนไม่รู้ตามที่บอกเลยมึงทำไมไม่กลับบ้านงานเลิกแล้วเขาก็ถามอ้าวพี่เป็นตำรวจพูดจางี้ประชาชนเหรอทำไมพูดหยาบงี้สักพักเถียงกันแล้วก็มีตำรวจกว่าสิบนายมากระทืบพวกผมในระหว่างที่แฟนสาวผมมาร้องขอว่าหยุดค่ะพี่หยุดอย่าทำมันกระชากแขนแฟนผมจน
อืม
นาฬิกาหลุด
ครับ
ลองฟังเสียงหนึ่งในคนที่
อืม
ได้รับบาดเจ็บ
อ้อ ก็คือในนัทนะฮะ ที่ก็ยืนยันนะว่าผมไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครมาก่อน
อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ไปตีกันข้างในงานคอนเสิร์ต แค่มายืนรอเพื่อนกลับบ้าน แล้วภาพทางขวามือก็คือหลักฐานที่บอกว่านาฬิกาของแฟนผมอ่ะ คือโดนเขาโดนกระชากแขนจนกระทั่งนาฬิกาขาดเลย
อืม อืม
หลายคนอยู่ครับ
อืม
คราวนี้เขาก็มาไล่ ผมก็เลยบอกกับเขาว่าทำไมพูดไม่พูดดีๆ
อืม
เขาด่าเหมือนเขาพูดแบบคำหยาบอะครับ
เช่น
เมื่อไหร่พวกมึงจะกลับมึงรอกัน
อ่า
ผมก็เลยไปพูดเขาดีๆ
อันนี้เป็นเสียงใครพูดนะ
แล้วมี เสียงตำรวจครับ
เราเรามั่นใจว่าเป็นตำรวจเลยเหรอ
ครับเขาใส่ชุด
ใส่ชุดตำรวจเลย
ครับ
เออแล้วเราได้บอกไหมว่าเราเรารออะไร
บอกรอน้องรอเพื่อนครับ
อือหือ
แล้วผมก็ไปบอกทำไมไม่พูดดีๆ
อืม
แล้วมีคนหนึ่งมาดึงผมล้ม
อืม
ครับ
สาเหตุที่ดึงล้มเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืมแค่บอกว่ารอน้องแล้วเขาดึงเลยเหรอ
ครับ
แล้วเขาทำอะไรเรามั้ง
ก็มีหลายคนนะครับ มา กระทืบมา รุม
อือหือ
หน้ายังเยินอยู่เลยอะเก๋
ใช่แล้วน้องผู้หญิงค่ะคนที่ถูกกระชากแขนจนนาฬิกาขาดน้องเพนบอกว่าพวกเราทยอยกลับออกมาจากงานคอนเสิร์ตอยู่ตรงประตูข้างๆรอน้องๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาไล่พวกเรากลับบ้านพวกเราก็พูดว่าหนูยืนรออยู่ค่ะพี่ตำรวจคนหนึ่งตะโกนมาว่าพวกมึงชอบก่อเรื่องวุ่นวายหลังจากนั้นเขาก็ทำร้ายแฟนหนูหนูเข้าไปห้ามเขาก็กระชากแขนหนูหนูว่าไม่ใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าตำรวจจริงอ่ะ
อืม
มันจะทำตัวเหมือนนักเลงแบบนี้ได้ยังไง
อืม
น้องไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจนะ
ครับ
แต่ แต่แต่
เขาก็ใส่เครื่องแบบนะ
ใส่เครื่องแบบแล้วมีระบุด้วยว่าสภ.อะไรฟังเสียงน้องผู้หญิงดูค่ะ
เออ
คือบอกวัยรุ่นทุกคนนะคะว่าให้กลับบ้านเขาบอกว่ายืนรอน้องเขาบอกว่า
อ่า
คือก่อกวนนะเพราะพวกมึงก่อกวนก่อความวุ่นวาย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรางงไหมเราไปก่อความวุ่นวายอะไร
งงค่ะ เรา
เราตั้งใจไปดูคอนเสิร์ตกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับก่อนหน้าที่คอนเสิร์ตจะเลิกหรือว่าคอนเสิร์ตเลิกอย่างเงี้ยเรามีเรื่องมีอะไรกันกับกลุ่ม
อ้าว คือแล้วสรุปโรงพักจะว่ายังไงเราก็ต้องฟังความสองฝั่งเก๋คุณผู้ชม
อุ้ยแต่ว่าเสื้อ
อุ้ยเครื่องแบบ
ก็ ชัดอยู่นะ
สรุปจะให้ตำรวจไหมไม่รู้ไม่รู้เราเอาเอาเป็นว่าตีต่างว่ายังไม่รู้ก็แล้วกันแต่เราติดต่อไปที่โรงพักโรงพักบอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลก็แล้วกันนะ
จ้ะ เครื่องแบบหรือเปล่า
อืมเครื่องแบบมีป้ายชื่อด้วยอ่ะโรงพักบอกยังไม่ขอชี้แจงอะไรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเอารอก่อนใจเย็นๆรอโรงพักเขาตรวจสอบอีกที
ค่ะ อืม